สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BD-Service นะครับผมก็ อันนี้ ผมมาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่เลือกซื้อไมโครโฟนตัว ไมค์ลอยนะครับ ตัวนี้ของ Andoer นะครับผม เป็นไมค์ลอยที่ราคา จิ๋ว แต่แจ๋วครับตัวนี้ผมถือว่าสำหรับคนที่จะเอามาใช้ในการบันทึกวิดีโอ ไม่เน้นเสียงละเอียดมากนักนะครับ หรือเอามาไลฟ์สดนะครับ ในระยะใกล้ๆไม่เกิน 10 เมตร 20 เมตรเนี่ยถือว่า เป็นไมค์ที่ราคาถูกและประหยัดมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวโบย่าไปนะครับ ก็ 2,900 2,000 กว่าบาทนี่แหละนะครับจำไม่ได้นะ ก็เป็นตัวส่งตัวหนึ่งตัวรับตัวหนึ่งนะครับ แต่บังเอิญใช้ได้ไม่ถึง 10 ครั้งนะครับ มันก็เจ๊งมันก็เสียนะครับ กะว่าจะเอาไปเคลมก็พอแกะดูปุ๊บ แล้วเข้าจังหวะช่วงที่มันห้างก็ปิดพอดีก็เลยขัดใจนะครับ วันนี้ก็เลยซื้อตัว Andoer ตัวนี้มาชุดหนึ่งเพื่อที่จะมาทดลองทดสอบดูว่า มันเจ๋งจริงไหมพอดีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยเขา อวยกันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือที่อวยกันไว้ก็คือผมเชื่อแหละว่าราคามันถูกนะครับก็พันดีว่า1,500นะครับผมซื้อราคา 1,499 บาทนะครับผมก็เลยลองดูนะลองซื้อมาดูในอุปกรณ์เนี่ยผม เอาคร่าวๆแล้วกันครับผมก็จะมีสายชาร์จ Type C เนี่ย2เส้นนะครับผมแล้วก็ ตัวแจ็คนะครับที่เอาไว้เสียบ ตัวอุปกรณ์นะครับ2เส้น2ชุดนะครับผมที่เป็น เส้นหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ ข้างหนึ่ง เลย ข้างหนึ่งอ่ะ2ขีดนะครับข้างหนึ่ง2ขีด มองเห็นไหมไม่รู้ ข้างหนึ่ง2ขีดอีกข้างหนึ่งอ่ะ3ขีดนะครับ มันโฟกัสค่อยค่อย รู้สึกว่ามันจะช้าเนาะ น่าจะโอเคเนาะ เห็นไหมไม่รู้ โอเคกว่าจะมาโอ้โหเล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับผมก็ เส้นหนึ่งมา2ขีดข้างหนึ่งแล้วก็3ขีดข้างหนึ่งนะครับอันนี้เอาไว้ต่อพวกโทรศัพท์นะครับผมเอาไว้ต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ จะเป็นตัวนี้ นะครับผมก็เป็น2ขีดทั้ง2หัวนะครับ โอเคเนาะเป็น2ขีดทั้ง2หัวตัวนี้นะครับ เป็น2เส้นถือว่าเป็นแจ็คมาตรฐานอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็น ตัวซื้อเพิ่มต่างหาก โอเคแล้วก็จะมีคู่มือ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวเครื่องตัวรับตัวส่งนะ ตัวรับตัวส่งนะครับผม ผมว่ามันไม่ค่อยชัดนะ มันโฟกัสช้า auto focus ใจบางที แบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ ตัวรับเป็นแบบไหน ตัวรับ ผมไม่รู้เรียกถูกไหมนะไอตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่เสียบกับ ไมโครโฟนนะครับหรือว่าเราจะใช้ไมโครโฟนที่ตัวของตัวส่งตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นไมโครโฟนนะครับผม ตำแหน่งนี้เป็นไมโครโฟนนะครับแล้วก็ ในตัว ที่ติดกับตัวเราเวลาเราพูดนะครับมันก็จะมี ปุ่มแพรนะครับตัวนี้ เห็นไหม นะครับมีปุ่มแพรปุ่มหนึ่งแล้วก็ปุ่ม เปิดปิดเสียงนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของฝั่ง ตัวส่งก็จะมีช่องเสียบไมโครโฟนกับตัว เสียบเอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็ช่องชาร์จแบตเตอรี่อ๋อแล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือผมชอบมากเลยก็คือ เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับเปลี่ยนถ่าน 2A 3A ทั่วๆไปไม่ต้องนะครับ แบตหมดก็ชาร์จเลยนะครับแบตหมดก็ชาร์จเราได้เลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวรับนะครับ ก็เหมือนกันครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มแพรนะครับ รวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องชาร์จ Type C เนาะแล้วก็เสียบหูฟังนะครับแล้วก็จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์นะครับผม แล้วก็ LED แจ้งสถานะในการเชื่อมต่อนะครับ โอเคจุดประสงค์คลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าซื้อมาวันแรกก็ ลองเล่นเลยนะครับเสียแบบไหนเจ๊งแบบไหนใช้งานไม่ได้มันต้องขึ้นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็ ง่ายๆ สมมุติ เราเปิดเครื่องมาอันหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ นะ ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเปิดมาปุ๊บมันกระพริบแบบนี้ แสดงว่ามันหากันไม่เจอนะ มันหากันไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดอีกตัวหนึ่ง โอเคถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วก็เจอลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้ก็คือไฟนิ่งสถานะแจ้ง LED นิ่งก็คือถือว่าใช้งานได้ปกติ แต่ประเด็นมันในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราเผลอไปกดพลาดไปเนาะเหมือนบางทีเราอยากจะลอง reset ดูอยากจะลองกดดูอยากจะลอง test ดูหรือว่าเราไม่มั่นใจว่ามันต่อกันแล้วหรือยังนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ถ้าคนที่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับการ เชื่อมต่อบลูทูธไวเลสอุปกรณ์หูฟังต่างๆนะเพราะว่าในของผมเนี่ยผมจะเจอมากในกลุ่มบรรดาลู่วิ่งที่ผมขายอยู่หน้าร้านนะครับลู่วิ่งที่ต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ ต่อ Android ต่อบลูทูธต่ออะไรพวกนี้ เราก็กดแช่นะครับ เราก็กดแช่นะครับทั้ง2อัน3อันบางทีกดแล้วมันไม่พร้อมกันอ่ะเนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยงานเข้าครับ สัญญาณตอนนี้มันจับกันไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเจอแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมก็เรามีวิธีแก้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมตั้งใจจะเอามา ที่จริงเรามีไมโครโฟนที่ไม่แนะนำตัวหนึ่ง ที่จริงในคลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะมาแนะนำวิธีการแก้ไข ทำอย่างไรให้ ไมค์ ของเราตัวนี้ Andoer ตัวนี้ กลับมาเชื่อมต่อกันได้อีกนะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูตำแหน่งของปุ่ม คำสั่งที่ตัวเครื่องไปแล้วนะครับ มันจะมีทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะมี ปุ่มเปิดปิดเสียงปุ่ม pair แล้วก็ปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะครับ ไอตัวเนี้ยปุ่ม pair เนี่ย โดยปกติเวลาเราจะ search เราจะเชื่อมต่อสัญญาณนะครับเราก็กดแช่ใช่ไหมครับ เราก็กดแช่นะครับ ลองกดแช่ดูเนาะ มายัง โอเคไม่มานะครับมันกลายเป็นดับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมครับว่าปุ่มตรงนี้ที่จริงเนี่ยมันบอกเราว่า ปุ่ม pair ตัวนี้ มันเป็นปุ่มนี้ใช่ไหมอ่ะนะครับมันเป็นปุ่มนี้แต่ไม่เลยครับ เราต้องกดทั้งสองตัวนะครับ ฝั่งนี้ ปุ่ม บวกลบเสียงนะครับ กด2ตัวเลยครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็กดปุ่ม pair ค้างเอาไว้ พอไฟนิ่งทั้งสองข้าง ถือว่า เป็นอันเสร็จสิ้นเชื่อมต่อกลับปกตินะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับก็ ประมาณนี้ สมมติเรากดไปกดแบบไหนดี โอเคตอนนี้มันกระพริบเผลอไปกดนะครับเผลอไปกดไม่ได้ตั้งใจหรอกเผลอไปกดแล้วก็มันเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ ก็ หลายๆคลิปวิดีโอเนี่ยไม่มีใครได้บอกเนาะวิธีการ pair พวกนี้นะครับตัวนี้เลยคือมันเป็นของ ราคาถูกด้วยได้มั้งนะครับพวกพี่ๆหรือ YouTube หลายๆท่านก็แกไม่ได้บอกวิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับผมก็เลยว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์นะ เพราะผมลอง search หาเนี่ยมันหาไม่ได้เลยวิธีการแก้ผมก็เลย คือด้วยความที่เราเข้าใจในการ search หาสัญญาณนะครับผมในการ sync สัญญาณต่างๆพวกนี้มันต้องกดพร้อมกันมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็เลยกดไปเรื่อยเนาะเปิดมาเจอนะครับโอเคเนาะตอนนี้คนที่ไม่ทันเมื่อกี้ เราต้องกดทั้ง3ตัวเนาะ ปุ่ม บวกบวกลบบวกลบเพิ่มเสียงนะครับบวกลบเพิ่มเสียงนะครับตรงนี้กด2ตัวเลย กด2ตัวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ยังไม่กดเนาะ อีกฝั่งหนึ่งปุ่มแพรนะครับปุ่มเดียว ทีนี้เท่ากับว่าเรากด3ปุ่มเนาะ เรากด3ปุ่มจำไว้นะครับบวก ลด บวกลดเสียง กับปุ่มแพรอีกฝั่งหนึ่งกดแช่เลย ถ้ายังไม่มากดใหม่เลยครับ กดจนกว่ามันจะมานะ ผมต้องดูก่อนแหละนะ กดจนกว่ามันจะมา ผมกดถูกอันไหมเนี่ย บวก3ตัวนะครับจำไว้3ตัว โอเค คือถ้าหาไม่เจอ กดจนกว่าจะเจอนะครับ กดจนกว่าไฟจะหยุดนิ่งนะครับผม ไม่อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรทั้งนั้นนะครับ กดจนกว่ามันจะหยุดนิ่ง นะครับจำไว้ว่ากดทั้ง3ตัว อีกฝั่งหนึ่งกดปุ่มแพร ปุ่มเดียวนะครับปุ่มแพรปุ่มเดียวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ปุ่มแพรที่มีตำแหน่งปุ่มแพรนะแล้วก็รวมไปถึงบวก ลดเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่ม ลดเพิ่มเสียง กดไปเลย สรุปว่าเราต้องกดทั้งหมด 3 ปุ่มพร้อมกัน จนกว่าไฟ ทั้ง 2 อัน LED ตัวนี้จะนิ่ง ถ้านิ่งถือว่ากลับมาใช้งานปกตินะครับผม ยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะ ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำวิดีโอต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ